สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับเอาวันนี้มาครับยายร้อนพี่น้องบรรยากาศดีดียามเที่ยงๆพี่น้อง มาแซ่บๆด้วยกันได้ยังมาเฮาไหมเนี่ย ตำสไบนางเอาเอานี่เดี๋ยวสไบนางเออ
เล็บมือนางอีก
ตำสไบนางแล้วก็เวียดเล็บมือนางพี่น้องมีแต่ อุ่งใหญ่ๆเลยเพิ่นเนาะอุ้ยตีนใหญ่ๆเลยอันนี้ก็สบายสไบนางเนาะแล้วก็ขนมจีนพี่น้องขนมจีน
แม่น สีเดียวกัน <laughs>
สี สีเดียวกันเลยสีออกส้มๆแน่แล้วก็มีผักแก้มมีผักชะอมผักขาผักขาดิบพี่น้องแล้วก็มีผักกรอบๆแล้วก็มียังก็
สีสมจังน้อย
อ่าแครอทเบบี้พี่น้องเอาสิบแสนกันพี่น้องมามาสิบแสนกัน
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกัน
กินเลยแม่ ใส่
น้ำได้ได <laughs> น้ำได้ไดพี่น้อง
หมูกรอบ ย่าใหญ่เพิ่นว่า
<laughs> มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันแซ่บๆ
อืม จวดเลย ยังไงฝีมือบ่
อ๋อฝีมืออยู่ตัวนี้
น่า
อ่า
เสียบของแท้เลยพี่น้อง
โอ้ยลูกไส้ละพี่น้อง ต่ำฝีมือขนาดเว้ย แน่นอนแน่นอน
อืม เสียบของแท้เลยพี่น้อง
อร่อยอร่อยเลย
มามาพี่น้องมา
มาเด้อเด้อพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
ตำสูยาร้อนกินมันนี่เป็นแต่เผ็ดขนาดนี้ กินได้บ่แล้วเนาะยาย
เผ็ดบ่ให้เว้าแล้วเปลืองเผ็ด
อืม
อืม
ถ้าบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ เนาะ สบายหน้า อืม ห่างหายไปโดนมันบ่ได้กินโดนเหรอ
มีเนาะหึงเลยเนาะบ่ได้กินเนาะ
อืมบ่ได้กินโดนแล้วก็แซ่บเด้อ
คืออยากได้พี่น้อง หึงเลยบ่ได้กิน
มีลูกน้องผมนะงงหลัง <laughs> ลูกน้องยายหลอน
หูกันเด้อติ
อืม ลืม ขนมจีนนี่ เนาะ
เห็นเล็บมือนางเนี่ย ไปลืมขนมกินบ่ได้เด้อเว้ย โอ้ยแซ่บคักพี่น้อง มาเด้อสิเผ็ดๆจักหน่อย
อืมมัน คักแต่เนาะมันเนาะ
ใส่มือเหิงใจครับเว้ย
โอ้ ตัวนี้
อากาศเป็นใจขนาดนี้เนี่ย
ไม่เลย
เย็นใจว้อยเลย โอ้โหตก
อืมยินบ่ขา
เราลองมาก่อน
อืมลองดูบ่ขาดิบ
ชาตินี้ผมมันจะเสียบแต่ว่ากินแต่มันแสบ มันเป็นวิตามินพร้อมนั่น
อืม
ต้านสาร ต้านสารมะเร็ง อืม
แซ่บครับ
หยิบก็สิบ่ได้
อืม กระปุ่น อืม แซ่บของแท้เลยพี่น้อง
แซ่บของจริงครับ
อืม อืม เป็นไงปุ่น อืม ดูกรอบ
เป็นต้นเส้นข้าวปุ้นเนาะ
สบายหน้า
อืม ว่า จะกินใส่ ว่าจะสดได้เย็น
หึ
มักแท้สด ว่าจะสดเขาแม่นห้าสมัก
นี่ไปหรอก แซ่บดีเด้อปะขา
เนาะ
อืมบ่เคยบ่ค่อยกินจักเทื่อ กินแต่สุกแต่มาลวก
ยามแล้วได้ปันบ่ได้กินเนาะ โอ้ย
อย่าบอกเด้อบัดนี้เนาะ <laughs> กินเลยอย่าบอกว่าซั่น นี่สันไอ ใหญ่ อืม
โอ้ย ว่าสิหา
อืม
ตอน ในบักกะถิน
เข้าท่าเลย
เขาท่าปานดอกหอยเนาะ
เข้าท่ามันเป็นเรือเว้ย
แซ่บขนาด แซ่บคัก อืมไงล่ะ
อืม
เอาอีกก่อนบ่หลาบ ของแถมหลาบบ่เป็นติ
มันง่ายเนาะ อ้าวบ่ตายบ่เนี่ยเบิ่ง
โอ้คักขนาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อแซ่บ แซ่บแฮง
อืมเผ็ดขนาดพี่น้อง อืม รสเลย พ่อแม่สบายหน้า อืม งำไง อืม เบิดไปเลยพี่น้อง โอ้ได้ไหมเก่งๆเหรอ บ่เผ็ดเลยเว้ย
แซ่บ เผ็ดแน่ก็อดเอาตัวตั้งบ่เผ็ดแน่มันก็บ่แซ่บ สองมือสองตีนเลย
เบิดหรอ
แห้งเผ็ดแห้งกินแห้งแซ่บ แห้งแซ่บแห้งเผ็ด
เบิดหนัง เอามันอิ่มอ่ะ อิ่มหรือเปล่า
ยังอดหลอดบ่ <coughs> ยังอดหลอด
อืม ไม่อิ่มเลยนะ เอามันเบิด อืม เบิดเลยเด้ อืมใหญ่ อืมอิ่มพี่น้อง เอาคลิปนี้เอาซ้ำหนึ่งก็พี่น้อง
แล้วแล้ว
เบิดพอดี เบิดเลย ใหญ่สิเอาอีกเบิดอีหลีไป แซ่บหลายพี่น้อง ตำสไบนางกับเล็บมือนางปะทะกันพี่น้องแซ่บของแท้เด้อพี่น้องเด้อกินกับ อ่าชะอมกับผักกรอบๆนะพี่น้องเนาะ กะถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุก subscribe นะครับผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยอดหลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับ อ่าวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศดีดีพี่น้องฝนบ่ตกดอกแต่ว่าลม
ลมพัดเย็นว่อยๆเนาะ
ออกไปร้อนๆแต่ว่าลมมันเย็นบ่อยๆพี่น้อง กินหม่องเก่าแต่ว่าก็ดีแต่แซ่บกว่าเก่าพี่น้องเอาครับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้องเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ